ว่าเดือนนี้หนึ่งทั้งเดือนนะครับ ก็จะเป็นการจัดเตรียมฐานข้อมูล เพื่อที่จะรองรับการฉีดของเดือนหน้า เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้อีกทีก็แล้วกันนะครับ
อันนี้ไล่ดูมาแล้วนะครับ หกสี่เต็มหมดนะครับ
คือมันไม่เหมือนกรณีการใช้สิทธิ์คนละครึ่งหรือการเยียวยาอย่างโน้นอย่างนี้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันมีโควต้าถูกไหมฮะ
ดูหกห้า พฤษภาหกห้า ไม่พบข้อมูลนะครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยไม่ต้องแย่งกัน เพราะทุกคนต้องมีสิทธิ์ถ้าสมัครใจที่จะฉีดหนึ่งพันบาท
พฤษภาหกห้า
และที่สำคัญ
ไม่พบข้อมูล
การลงทะเบียนเนี่ยที่เริ่มต้นเมื่อวานนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยมันจะเป็นการจัดเตรียมฐานข้อมูล
เอากันยาหกห้าดิ ไม่พบข้อมูล
ซึ่งเฉพาะสองกลุ่มนะฮะ
ค่ะ
คนสูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยประเทศไทยมีอยู่
พฤศจิกาหกห้า
สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านคน
และคนที่มีโรคประจำตัวที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ย สี่จุดสาม ล้านคน
ไม่พบข้อมูล
ดังนั้นรวมสองกลุ่ม สิบหก ล้านคน
เออจะลงยังไงอะ
กลุ่มนี้เท่านั้นนะครับ
งงแล้วเนี่ย
ที่จะได้รับการฉีดวัคซีนระยะสอง
พฤษภาหกสี่นี่ไม่ต้องดู
ระยะแรกคือบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ด่านหน้า
อ่า เดี๋ยวลองดูธันวาหกสี่
ผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงถูกไหมฮะนี่คือระยะสองเพราะฉะนั้นสำหรับประชาชน
เอายี่สิบ สอง